คุณผู้ชมฮะเรามาต่อกันที่ข่าวนี้นะฮะ ธกสนะฮะมอบของขวัญปีใหม่ให้แก่เกษตรกรนะฮะคืนเงินดอกเบี้ยกว่า สามพัน ล้านบาทนะฮะเพื่อบรรเทาผลกระทบด้านเศรษฐกิจและการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะฮะ นายกษาปณ์เงินรวงนะฮะรองผู้จัดการธกสเนี่ยเปิดเผยว่าของขวัญปีใหม่นะฮะจะดำเนินการผ่านโครงการชำระดีมีคืนนะฮะและโครงการลดภาระหนี้นะฮะเพื่อบรรเทาภาวะทางการเงินของเกษตรกรนะฮะที่จากผลกระทบด้านเศรษฐกิจและการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะฮะ โดยทันทีที่ชำระหนี้นะฮะเกษตรกรจะได้รับเ เงินคืนร้อยละยี่สิบของดอกเบี้ยที่ชำระจริงนะฮะ หรือว่ารายละไม่เกิน ห้าพัน บาทนะฮะและกรณีสถาบันเกษตรกรนะฮะได้รับเงินคืนร้อยละสิบของดอกเบี้ยนะฮะที่ชำระจริงหรือรายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะฮะ ตั้งเป้าคืนเงินเข้ากระเป๋าเกษตรกรจำนวนกว่า สามพัน ล้านบาทนะฮะเริ่มตั้งแต่บัดนี้นะฮะจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นั่นเองนะฮะ ที่จังหวัดสุรินทร์นะฮะนายวิสิตศรีสุวรรณนะฮะอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์และกรรมการธกสนะฮะเปิดศูนย์เรียนรู้นะฮะเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียง สี่ห้าเก้า นะฮะพร้อมประกาศนโยบายนะฮะการจัดการหนี้นอกระบบอย่างยั่งยืนนะฮะออกมาสามโครงการด้วยกันนะฮะ นั่นก็คือโครงการแก้ไขหนี้นอกระบบของเกษตรกรและบุคคลในครัวเรือนนะฮะให้กู้นะฮะไม่เกินรายละ หนึ่งแสน บาทนะฮะกรณีที่ใช้ที่ดินจำนองนะฮะกู้ได้ไม่เกินรายละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะฮะอัตราดอกเบี้ยร้อยละสิบสองต่อปีนะฮะ ชำระหนี้นานสูงสุด สิบสอง ปีเลยนะฮะส่วนโครงการสินเชื่อวงเงินพร้อมใช้ Smart Cash นะฮะเพื่อป้องกันการก่อหนี้นอกระบบนะฮะให้กู้รายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะฮะและโครงการสินเชื่ออาชีพเสริมเพิ่มรายได้นะฮะวงเงินกู้นะฮะรายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะฮะอัตราดอกเบี้ยร้อยละศูนย์ต่อปีในช่วงหกเดือนแรกนะฮะ